ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรม1พงศาวดารบทที่ 24 วงวานของอาโรนแบ่งตามหมู่เหล่าได้ดังนี้ บุตรของอาโรนได้แก่ นาดับ อาบิฮู เอเลอาซา และอีธามา แต่นาดับกับอาบิฮูเสียชีวิตก่อนบิดาโดยไม่มีบุตรชาย เอเลอาซากับอิธามาจึงทำหน้าที่ปุโรหิต ดาวิดทรงแยกวงวานของอาโรนเป็นกลุ่มๆ เพื่อแบ่งหน้าที่ปฏิบัติงาน โดยมีสาโดกวงวานของเอเลอาซาและอาหิเมเลกวงวานของอิธามาคอยช่วยเหลือพระองค์ วงวานของเอเลอาซาแยกเป็น16กลุ่ม และอิธามาแยกเป็น8กลุ่ม ตามจำนวนหัวหน้าครอบครัว เพราะในกลุ่มวงวานของเอเลอาซามีผู้นำมากกว่า การแบ่งงานใช้วิธีทอดสลากเพื่อไม่ให้เกิดความลำเอียง จะได้มีเจ้าหน้าที่ประจำสถานนมัสการ และเจ้าหน้าที่ของพระเจ้าจากวงวานทั้งของเอเลอาซาและของอิธามา อาลักเชเมอา บุตรของเนธันเอล ชาวเลวี บันทึกรายชื่อของพวกเขาต่อหน้ากษัตริย์ และต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทั้งหลาย ได้แก่ ปุโรหิตสาโดก อาหิเมเลก บุตรอาบียาธา และหัวหน้าครอบครัวของปุโรหิตและของคนเลวี ทอดสลากมอบหมายงานให้กลุ่มหนึ่งจากสายเอเลอาซา แล้วอีกกลุ่มหนึ่งจากสายอิธามาสลับกันไป สลากแรกสุดได้แก่ เยโฮยาริบ ที่สองคือเยดายา ที่สามคือฮาริม ที่สี่คือเสโอริม ที่ห้าคือเมาคียา ที่หกคือมิยามิน ที่เจ็ดคือฮักโคด ที่แปดคืออาบิยา ที่เก้าคือเยชูอา ที่10คือเชคานิยา ที่11คือเอลียาชีฟ ที่12คือยาคิม ที่13คืออุปปา ที่14คือเยเชเบอับ ที่15คือบิลกา ที่16คืออิมเมอร์ ที่17คือเฮซี ที่18คือฮับปิเซส ที่19คือเปธาฮิยา ที่20คือเยเฮสเคล ที่21คือยาคีน ที่22คือกามู ที่23คือเดลยา และที่24คือมาอาซิยา นี่คือลำดับปฏิบัติงานเมื่อพวกเขาเข้าสู่พระวิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตามกฎเกณฑ์ที่อาโรนบรรพบุรุษวางไว้ ตามที่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงบัญชาอาโรน สำหรับวงวานอื่นๆของเลวีมีดังนี้ จากบุตรของอัมรามคือชูบาเอล จากบุตรของชูบาเอลคือเยเดยา ส่วนเรหับยาจากบุตรของเขาคือ อิสชีอาผู้เป็นหัวหน้า จากสายอิสฮาคือเชโลโมต จากบุตรเชโลโมตคือยาหาด บุตรของเฮโบรนได้แก่ เยริยาผู้เป็นหัวหน้า คนที่สองคืออามาริยา คนที่สามคือยาฮาซีเอล และคนที่สี่คือเยคาเมอัม บุตรของอุซีเอลคือมีคา จากบุตรของมีคาคือชามี น้องของมีคาคืออิสชีอา จากบุตรของอิสชีอาคือเสคาริยา บุตรของเมรารีคือมาลีกับมูชี บุตรของยาอาซียาคือเบโน เชื้อสายเมรารีได้แก่ จากยาอาซียาคือเบโน โชฮัม ซักเกอร์ และอิบลี จากมาลีคือเอเลอาซาซึ่งไม่มีบุตร จากคิชคือเยราเมเอลบุตรของคิช บุตรของมูชีได้แก่มาลี เอเดอร์ และเยริโมต คนเหล่านี้คือชนเลวีตามครอบครัวของพวกเขา พวกเขาได้รับมอบหมายหน้าที่ต่างๆโดยการทอดสลากเช่นเดียวกับวงวานของอาโรน ไม่มีการจำแนกวัยหรือระดับรุ่น การแบ่งหน้าที่โดยการทอดสลากนี้กระทำต่อหน้ากษัตริย์ดาวิดและต่อหน้าสาโดกอาหิเมเลก กับบรรดาหัวหน้าครอบครัวของปุโรหิตและของชนเลวี
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระคัมภีร์1พงศาวดารบทที่ 24 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้ากำลังจะพูดกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดเมื่ออ่านมาถึงเรื่องการจับฉลากนะครับในการเลือกคนที่จะเข้าไปรับใช้ในพระวิหารของคนเลวีทั้งหมดนะครับ 24 ทีม เขาก็มีการจับฉลากกันว่าใครจะเข้าไปวันไหนอย่างไร ในการจับฉลากครั้งนี้เป็นการจับ ฉลากเลือกคนที่จะเข้าไปใน พระวิหาร ไม่ใช่เป็นการจับฉลากเพื่อขอพระเจ้าทรงเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์ เหมือนกับการจับฉลากหาตัวผู้กระทำผิดในกรณีของอาคาร หรือกรณีจับฉลากเพื่อหาคนมาแทนที่ยูดาสของสาวก 11 คน อันนี้คนละอย่างกันนะครับ การจับฉลากหรือการแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่ในสมัยพระคัมภีร์เดิม ก่อนที่พระเจ้าจะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ มายังผู้เชื่อทุกคนนะครับ นั้นคนในสมัยนั้นนะครับ ยังไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตเหมือนกับพวกเราที่เป็นคริสเตียนที่ร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ที่พระองค์ทรงนะครับสถิตอยู่ด้วยนะครับ อยู่ภายในเรา แต่คนในสมัยก่อนนั้น พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะไม่ได้สถิตอยู่ด้วย ดังนั้นเวลาเขาอยากจะรู้จากน้ำพระทัยพระเจ้าก็จึงจะต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าจับฉลากนะครับเพื่อจะรู้ว่าพระเจ้าต้องการแสดงน้ำพระทัยของพระองค์อย่างเรื่องนั้นอย่างไรนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตคริสเตียนของเราแล้ว และพระองค์จะเป็นผู้เปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้าในเรื่องนั้นๆแก่เรานะครับ โดยวิธีการต่างๆนะครับที่อยู่ในพระคัมภีร์ เช่น การอ่านพระคัมภีร์ พระเจ้าพูดกับเราผ่านพระคัมภีร์ หรือการเผยพระวจนะนะครับ จากผู้เผยพระวจนะ หรือการที่พระเจ้าทำงานในจิตใจของเราบางอย่าง ดังนั้นในปัจจุบันนี้คริสเตียนจึงไม่ได้แสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยการจับฉลากอีกต่อไปนะแต่ฟังเสียงของพระเจ้านะครับ ผ่านผู้เผยพระวจนะหรือผ่านนะครับจากการอ่านพระคัมภีร์ ใช้หลักการพระคัมภีร์ แต่ไม่ใช้วิธีการจับฉลากอีกต่อไป ดังนั้นถ้าเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องที่ผิดหลักการพระคัมภีร์อย่างชัดเจนอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องมานั่งอธิษฐานมาแสวงหาน้ำพระทัยนะครับว่าน้ำพระทัยเป็นยังไงอะไรที่ผิดพระคัมภีร์อยู่แล้วก็พระเจ้าก็คงไม่ให้เราทำอยู่แล้วถ้าเกิดเรามันผิดพระคัมภีร์อยู่แล้วเรายังมาใช้วิธีแบบพระคัมภีร์เดิมในการจับฉลากนะครับมารซาตานก็อาจจะทำให้เราจับฉลากได้วิธีที่ผิดนะครับไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าก็ได้ดังนั้นในปัจจุบันนี้คริสเตียนจึงไม่จับฉลากแล้วนะครับคริสเตียนที่ เติบโตแล้วก็จะไม่แสวงหาน้ำพระทัยนะครับโดยการจับฉลากนะครับโดยการเหมือนการเสี่ยงเซียมซีนะบางคนนั้นอ่านพระคัมภีร์อยากให้พระเจ้าพูดด้วยทำเหมือนกับเสี่ยงเซียมซีคืออธิษฐานบอกว่าถ้าพระเจ้าจะพูดอะไรนะครับขอให้เมื่อเปิดพระคัมภีร์แบบเดาสุ่มไปทางด้านซ้ายขอบรรทัดที่10ก็ขอพระเจ้าพูดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นได้เลย และเราก็เปิดไปเอาอย่างนั้นอันนี้เรียกว่าการเสี่ยงเซียมซีการอ่านพระคัมภีร์แบบเสี่ยงเซียมซีเหมือนที่สมัยก่อนนะเราไปในสถานที่ทางศาสนาบางที่บางแห่งแล้วเราก็ไปเสี่ยงเซียมซีจำได้ไหมครับ พอเสี่ยงเซียมซีตกด้วยเบอร์อะไรเราก็ไปหานะครับคำทำนายที่อยู่นะมีระบุหมายเลขเบอร์ตรงกับที่ เสี่ยงเซียมซีอันนี้ก็เป็นวิธีของ เราตอนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าและเป็นวิธีที่เราไม่ควรทำแล้วเมื่อเราเป็นคริสเตียนเราไม่ใช้การเสี่ยงเซียมซีแล้วแต่เราใช้การอ่านพระวจนะของพระเจ้าเอาหลักการของพระวจนะของพระเจ้าแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าด้วยการทำตามหลักการพระคัมภีร์ไม่ใช่การเสี่ยงเซียมซีอาเมนไหมครับ ว่าพระคัมภีร์คือน้ำพระทัยของพระเจ้า สูงสุดที่ถูกบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนแล้วก็วิธีเดียวที่เราจะรู้น้ำพระทัยพระเจ้าคือการอ่านพระคัมภีร์นะครับหาหลักการพระคัมภีร์แล้วก็อ่านพระคัมภีร์แบบ อ่านทั้งบริบทไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ในบางข้อบางตอนและเอาออกมาใช้โดดๆแต่ต้องดูด้วยว่าบริบทของพระคัมภีร์นั้นพูดถึงเรื่องอย่างไรบ้างดังนั้นใช้หลักการพระคัมภีร์ก็จะดีกว่าที่จะมาใช้วิธีการ เสี่ยงเซียมซีใช่ไหมครับพี่น้องดังนั้นก็นี่ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้นะครับเราไม่สามารถจะอ่านพระคัมภีร์เดิมและเห็นว่าเขามีการจับฉลากดังนั้นเราก็มาใช้วิธีการจับฉลากบ้างนะครับก็เห็นเขาจับฉลากว่าใครจะเข้าไปใน รับใช้ในพระวิหารแล้วก็เห็นเขาจับฉลากว่าใครเป็นคนทำผิดเพื่อจะหาตัวคนที่ขโมยของที่เมืองเยริโคไปเก็บไว้แล้วก็มาทำเห็นเขาจับฉลากว่าใครจะเป็นผู้นำเป็นคณะมัคคนายกในกิจการนะครับบทที่6เราก็เลยมาใช้วิธีจับฉลากว่าใครจะเป็นผู้นำอันนี้ก็คงจะไม่ถูกต้องเท่าไหร่ใช่ไหมครับเพราะว่าในสมัยก่อนเขาใช้วิธีนั้นเพราะว่าเขายังไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสถิตอยู่ด้วย ในชีวิตของเรานะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้เราไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นแล้วเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถอธิษฐานกับพระเจ้า ขอพระเจ้าพูดกับเราให้เรารู้น้ำพระทัยของพระองค์และพระเจ้าพูดกับเราได้หลายวิธีพูดผ่านพระคัมภีร์พูดผ่านความฝันพูดผ่านนิมิตพูดผ่านผู้เผยพระวจนะพูดผ่านความรู้สึกในใจพูดผ่านคำเทศนาพูดผ่านพี่น้องพูดเกือบ10วิธีที่เราเคยพูดไปแล้วที่ว่าพระเจ้าพูดกับเราได้10วิธีแต่ไม่มีวิธีที่ว่าเสี่ยงเซียมซีเลยอาเมนไหมครับดังนั้นก็ขอให้เรานะครับดำเนินชีวิตนะครับหาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าหาหลักการของพระเจ้าโดยการศึกษาการอ่านพระคัมภีร์และวิธีอื่นๆนะครับแต่ทั้ง10วิธีนะครับซึ่งไม่มีเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีเลยนะครับขอให้เราไม่เป็นเด็กฝ่ายวิญญาณนั่นก็เป็นวิธีที่เด็กฝ่ายวิญญาณหรือเป็นวิธีที่ผู้เชื่อใหม่ที่มาเชื่อพระเจ้าแรกๆใช่ไหมครับที่ชอบที่จะกระทำอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเราเติบโตมากขึ้นแล้วการแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าของเราก็ควรจะเป็นแบบคริสเตียนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอาเมนไหมครับและอย่าลืมนะครับอะไรที่มัน ผิดน้ำพระทัยพระเจ้าอยู่แล้วนะเช่นอย่าเทียมแอกกับคนไม่เชื่อพระเจ้าไม่ให้เราคบหาสมาคมที่อยากจะผูกพันตัวอยากจะแต่งงานกับคนที่ยังไม่ใช่พระเจ้าอันนี้ผิดน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่แล้วเราไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาอธิษฐานเราไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาแสวงหาน้ำพระทัยเราไม่ต้องเอาเรื่องนี้มาจับฉลากว่ามีฉลากอยู่2อันอันหนึ่งบอกว่า เอาอันหนึ่งบอกว่าไม่เอาแล้วอธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอพระเจ้าบอกว่าเราจะรักกับคนไม่เชื่อต่อไปเอาหรือไม่เอาแล้วก็ให้เราจับได้ถ้าสิ่งที่พระองค์บอกว่าได้เราก็จะ ดำเนินพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปอย่าใช้วิธีนี้เลยครับเพราะว่ามันผิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะการเทียมแอกกับคนไม่เชื่อการแต่งงานกับคนไม่เชื่อเนี่ยผิดอยู่แล้วเมื่อผิดอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าเมื่อผิดอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาจับฉลากเนี่ยแล้วก็พระคัมภีร์ใหม่ก็ไม่เน้นเรื่องการจับฉลากอยู่แล้วนะแต่ถามนะครับผู้ปกครองคริสตจักรนะครับถามอาจารย์ที่เป็นศิษยาภิบาลของเรานะครับหาหลักการพระคัมภีร์ขอพระเจ้าทรงพูดกับเราโดยไม่ต้องใช้วิธีที่อาจจะทำให้เราผิดพลาดอย่าลืมนะครับพระเจ้าก็พูดกับเราได้นะครับและมารซาตานก็พูดกับเราได้มารซาตานก็แทรกแซงความคิดได้จำได้ไหมครับมารซาตานแทรกแซงความคิดของเปโตรพระเยซูอยากจะไปสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเปโตรว่าอย่าไปเลยพระเจ้าข้าอย่าให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเลย มารซาตานแทรกแซงความคิดพระเยซูหันไปหาเปโตรบอกว่าอ้ายซาตานไปให้พ้นพระเยซูบอกนะครับว่าเปโตรกำลังถูกความคิดของมารซาตานทำให้เขาคิดอย่างนั้นซึ่งเป็นความประสงค์ที่ถูกต้องเป็นการคิดที่รักพระเยซูไม่อยากให้พระเยซูนะครับไปสิ้นพระชนนะครับเป็น ความคิดที่ถูกต้องของมนุษย์แต่ไม่ใช่เป็นความคิดของพระเจ้าพระเจ้าส่งพระเยซูมาเพื่อมาตายที่ไม้กางเขนไถ่บาปแทนเราและจะมาให้มนุษย์ซึ่งเป็นเปโตรบอกว่าไม่ต้องไปตายหรอกให้อยู่กับเราต่อไปมันก็จะผิดจากแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าอันนี้ก็คือยกตัวอย่างว่ามารซาตานก็แทรกแซงความคิดของเราได้ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่เราคิดทุกอย่างที่เรารู้สึกจะมาจากพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นแต่มาจากมารซาตานก็ได้ด้วยและมาจากความคิดเห็นของเราเองก็ได้ด้วยนั้นมันก็มีแหล่งที่มา3แหล่งที่มาจากพระเจ้ามาจากมารซาตานมาจากตัวเราเองทำยังไงล่ะจะรู้อันไหนมาจากพระเจ้าก็ศึกษาพระวจนะก็อธิษฐานแสวงหาพระเจ้าด้วยวิธีการต่างๆที่จะได้ยินเสียงของพระเจ้าทั้ง10วิธีแต่ไม่มีการเสี่ยงเซียมซีไม่มีการจับฉลากอีกต่อไปอาเมนไหมครับอาเมนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระองค์สอนให้เรารู้ว่า น้ำพระทัยพระเจ้า ได้รับการเปิดเผยด้วยวิธีการต่างๆในพระคัมภีร์หลายวิธีแต่ไม่มีวิธีการจับฉลากไม่มีการทำเหมือนกับเสี่ยงเซียมซีอีกแล้วในปัจจุบันนี้ขอให้เราเติบโตกับพระเจ้าขอให้เราแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยวิธีการต่างๆที่ระบุไว้ในพระคัมภีร์ไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานความฝันนิมิตการอ่านพระคัมภีร์การได้ยินจากคำเทศนาจากคนมาเผยพระวจนะหรือสิ่งอื่นๆพระบิดาเจ้าเพื่อจะไม่พลาดจากน้ำพระทัยของพระองค์เลยขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะถามเปิดคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์ในลูกาบทที่9ข้อที่1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องครับเมื่อเรามีสิทธิอำนาจเหนือเรื่องใดเมื่อเราออกคำสั่งเรื่องนั้นก็ต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับดังนั้นเราจะออกคำสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆออกไปจากชีวิตของพวกเราทุกคนนะครับพี่น้องที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่นี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามถ้าไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยเอามือวางตรงที่ท่าน เจ็บป่วยนะครับหรือถ้าท่านสบายดีแต่คนที่ท่านรักและรู้จักไม่สบายเราจะอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นด้วยกันพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเราขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้จงออกไปจากชีวิตของคนทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่นี้โรคโควิดโรคเส้นโลหิตในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์โรคชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้เล็กโรคลำไส้ใหญ่โรคกรดไหลย้อนโรคร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายโรคซึมเศร้าและทุกโรคที่ไม่ได้เอ่ยนามมาเราสั่งในนามพระเยซูคริสต์เจ้าจงออกไปจากร่างกายของคนที่เป็นทุกคนอาเมน ขยับตัวดูนะครับด้วยความเชื่อพระเจ้าจะทรงรักษาท่านถ้ายังไม่หายในครั้งแรกให้สั่งครั้งที่2ครั้งที่3ต่อไปอาเมนไหมครับ อย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านนะครับมี QR code เมื่อท่านสแกนเมื่อท่านถ่ายรูปนะครับท่านจะเข้าสู่เมนูที่เป็นประโยชน์หลายเมนูด้วยกันเช่นเมนูมานาจานใหญ่นะครับเข้าไปฟังตั้งแต่ ครั้งแรกจนถึงครั้งปัจจุบันนี้เมนูคำเทศนาของผมหลายร้อยคำเทศนาในนั้นแล้วนะครับเมนูบทเรียน18 บทสำหรับท่านที่อยากจะสอนผู้เชื่อใหม่ให้เติบโตในทางของพระเจ้ามีสิ่งพื้นฐานที่ผู้เชื่อใหม่ต้องรู้ท่านส่งไปให้ผู้เชื่อใหม่ของท่านเลยครับเพื่อเขาจะเติบโตกับพระเจ้าหรือท่านอยากจะประกาศข่าวประเสริฐกับคนบางคนแต่ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็เข้าไปในเมนูพระเจ้ามีจริงหรือแล้วก็ส่งคลิปวิดีโอรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรไปให้กับเขาท่านต้องการจะส่งคำพยานชีวิตมีหลายร้อยหลายคำพยานชีวิตที่อาจจะตรงกับคนที่ท่านกำลังจะประกาศอยู่หรือพี่น้องคริสเตียนที่ท่านรู้สึกว่ากำลังท้อถอยใจยังอยากจะส่งคำพยานชีวิตที่ดีๆไปให้ก็เข้ามาในเมนูคำพยานชีวิตหลายร้อยคำพยานชีวิตเลยครับที่มีอยู่ส่งไปให้กับคนที่ต้องการอาเมนไหมครับหรือท่านรู้สึกสงสัยใน ปัญหาต่างๆเมื่อเป็นคริสเตียนแล้วเราทำอย่างนู้นได้หรือไม่เราทำอย่างนี้ได้หรือไม่อันนี้ท่านก็เข้าไปเลยครับในเมนูที่ชื่อว่าถามตอบคำถามที่คริสเตียนมักจะถามซึ่งผมก็ได้ตอบคำถามไว้จำนวนหนึ่งแล้วแล้วก็จะพยายามตอบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทั้งหมดนี้เป็นเมนูฝ่ายวิญญาณ ที่มีประโยชน์ต่อท่านอย่าลืมเข้าไปดูนะครับอย่าลืมนะครับแชร์มานาจานใหญ่ไปยังคริสเตียนที่พี่น้องรู้ว่าน่าจะเหมาะกับเขาที่เขาจะได้เรียนพระคัมภีร์กับเราทุกๆวันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโต เพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำ ให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์